โอ้ เขาเอ้า ป๊าป๊า
มีคนติดอยู่ในนี้3 คนแน่
น้องกับพีพีวิ่งไปตรงมุมห้องแล้วก็ปิดหูช่วยด้วย หนูติดอยู่ในห้องน้ำ
ฉันได้ skill หูทองคำ
ให้ฟ้าอุ้มเธอไปกับพี่สาวเขาดิเอาไปเจอข้างบนไง
เดี๋ยว ไปเบิกรถมาไหมแล้วขับมารับครอบครัวตัวเองเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะไปเจอกันข้างบน
โอเคโอเคอ่ะ
พอได้อะ ไปด้วย
เอามาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
ป้าเราอยู่กับป้า ฮ่าฮ่า ตัวพี่มันห่วงป๊าป๊าไม่อยากให้หนูอยู่กับป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ
มันห่วงไงมันกลัวป๊าป๊ารักหนูมากกว่ามันไง โอ้ พอเขาเอ้า ป๊าป๊า โอ้หนูตายเลย ป๊าป๊าต้องเด้งอ่ะหนูไม่ได้เขาอยู่ไกลอ่ะ พี่ชาย พ่อตายเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
เราทำไงอ่ะ
แบบมองไม่เห็นมองไม่เห็น เดี๋ยวรอหมอมาได้ครับเดี๋ยว
879
แปด แปดเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ
ใช่หนูต้องใช้ตังค์รักษาป๊าป๊าหนูด้วยนะ ป๊าป๊าหนูเดินป๊าป๊าหนูตื่นมา
เท่าไหร่ครับเรียกเท่าไหร่ครับเรียกเท่าไหร่ครับเนี่ยเรียกเท่าไหร่อ่ะ
แน่นอน 879ครับ ขอตังค์
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่100อะไรค่ะหมอก็800แล้วหนูขอสัก10,000ก็พอ
อ่าเอาเท่านี้ได้ไหมอ่ะ
ขออีก 1,000ได้เปล่า
สักห้าพันสัก5,000ได้ไหม
ขออีก1,000ได้เปล่า
ได้ได้879
ครับผม
โอเคฮะ
ว้าว ขอบคุณค่ะพี่ชายนี่ไปเร็วกว่าที่ป้าหนูจะตื่น
นี่ก็
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูจะดูแลป้าเอง แต่ว่าป้าจะ หรือว่าป้าจะเป็นอะไร ป้าก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูจะหาพยาบาลมาคอยเป็นผมป้าเอง แต่ตอนเนี้ย หนูคิดว่าป้าจะต้องเรียกคุณหมอก่อน จริงๆแล้วตัวหนูอยู่กับป้านะ ป้าสามารถ คุยกับหนูได้นะ
เอาหมออยู่นั่น
เอ้าคุณหมอ คุณหมออยู่ตรงนี้ครับ คุณหมอ
หมอลดลง
เมื่อกี้คุณหมออยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ป้าเรียกหมอยัง
ถ้าไม่เรียกแล้วหมอจะมาไหมล่ะ ปวดหัว
ไอพีขับรถมาทางเดิมพ่อตาย ใช่เอารถเอาไอ้เพี้ยงมานะสี่อ่ะ
อะไรเนี่ยพี่คืออะไรวะ
งั้นเธอเอารถสองมาก็ได้แล้วเดี๋ยวเธอมาจอดแล้วเธอก็วิ่งกลับไป <laughs>
ปวดหัวก็หมอวะ กูตายตรงนี้หมอไปตรงนู้น นี่มันแรงจังวะ
โอ้ยโทรมาก็ไม่รับ ป๊าป้าแต่ห้องอะ ฮัลโหล อะไรนะ อะไรยาก รถติดยากแปลว่าอะไรอ่ะ อะไร อ๋อโทรติดยากดิ เข้าตู้เหรอ เออกันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อโอเค
เรียกหมอยังอ่ะพี่ชาย
ป๊าป๊าไม่รู้เรื่องหรือยังคะ ตอนนี้เจเจอยู่ที่คอกป๊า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 ตาย มีรถคนขับมาชนนะดิ พวกนี้ที่มันขึ้นมารีบเออเนี่ยคือพวกไหนอ่ะ อ๋อ อืม พอพวกเราไม่อยู่แล้วเหงาเหมือนกันนะเนี่ย เหงา มาทำงาน ทำแล้วเขียวเดี๋ยวเขียวหวานเอาของมาส่งพวกเหล็ก แล้วถามอะไรคำนึงหน่อย จะกลับมาไหม อืม สู้ๆนะ ไอพี่อย่าทับ
เจพ่อ พี่ไม่ได้ทับ
อย่าทับอย่าทับป้าป้าอยู่ คุณหมอช่วยพ่อหนูด้วย
ป๊าเป็นอะไรอ่ะ
พ่อตายไง
ฮ่าป๊าปี
คุณหมอเป่าอะไรคะ
เป๋า1621ครับ
เอาใครชนป้าเมื่อกี้นี่ดูไม่ทันน่ะ
ผมไม่รู้
เนี่ยเขาชนใช่ปะป๊าแล้วเขาก็ปิ้วไปแล้ว
ใช่หรอ
ใช่ใช่
แต่เขาให้ค่ารักษาอะไรมาปะ
อืมให้มานะ
เท่าไหร่
แป๊บนึงนะป๊าฮัลโหลค่ะ
โอเค
ผู้ชายโทรมาป๊าดูก็รู้
โอ้โหเสียไปดีกว่าเราไปดีกว่าสองคน
ไป
อืม
มันเสียนะ
ไม่เสียหรอก
ทำงาน
รถเสียนิดหน่อย
ไปทำงานด้วย
รถบัสเลยแหละ
ป๊าเลยเหรอ
บัสเนี่ย
ใช่
เอาทำยังไงดีเนี่ย
คิดถึงอะ
โคตรบูดเลยอ่ะ
เหงาพอไม่มีพวกเราอยู่เนาะทำอะไรไม่ได้เลยอะ
แต่เดี๋ยวน้องไปเอาใหม่
เขาว่าเหงาอ่ะเขาบอกว่าเหงาอ่ะ เขาว่าเหงา
เอาด้วยเหรอ
อันไหนก็ไปนะเจไม่ว่า
เออเหงา
ป๊าขึ้นมายืนบนรถหนูมา
ตายดิอ่ะเอาละ
แต่สมมติถ้าเกิดว่าไปหาประสบการณ์อะ
หนูมี DX เอามา
ไม่เอาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูมีน้ำยาด้วยนะ
อืม
เจอที่เบิก
น้ำยาพิเศษ
โอ๊ย เจอที่เบิก
อืม โอเคครับสู้ๆนะ ครับ ก็โอเคนะ ปกติเจอกันแบบว่ามาอยู่ด้วยกันไงแต่แบบตอนนี้เจอกันก็คือต้องปิ้วแล้ว ไม่เป็นไรสู้ๆทำให้เต็มที่ ครับ พี่เองก็บอกว่าคิดถึงเจเจเหมือนกัน อ้าว ไปด่าเขาทำไมอ่ะ โอเค บ๊ายบาย
ป๊าไม่นอนหรอคะ ป๊าจะไปเลยเหรอ
นอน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 โอเคโอเค
นอนนอนนอน ป๊าป๊า
หืม
ป๊าป๊ากล่อมหนูเหมือนตอนเด็กๆหน่อยดิ
กล่อมไงอ่ะ
ไปไป
เอ๊ะ
ไปลงนรกซะเธอไอพีป้าจะลงโทษแก
ไม่
ไปไป ไปลงนรกซะเธอไอเด็กนรกป้าจะลงโทษแก
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ตอนเด็กๆที่ป๊าอ่องอ้องอีพวกหนูอ่ะ
จะรู้
ไม่พูดดีกว่า
โอ้ยพูดให้หมดเลย ถ้ามันจะขนาดนี้แล้วก็พูดออกมาให้หมด
คือไม่เอาหรอก
พูดมา
ฉันไม่อยากขายเธอ
ฮัลโหล
ฉันชอบโดนขาย
มันต้องเข้าตอบ
นะ
ไม่พอใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ หนูชื่อโรส
สวัสดีครับโด
เหมือนพองใจเลย
โรสที่แปลว่าดอกกุหลาบ
โน้ต
หนน
ที่แปลว่าดอกกุหลาบอะ
พี่รู้เลย พี่รู้เลย พี่เก่งภาษาอังกฤษมาก
ใช่เก่งมากเลย
เอะ เอะ เอะเอะ ออกไม่ได้อะช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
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 Help
Help
Help มีใครอยู่ไหม
Help
มีใครอยู่ไหม
Help สวัสดีครับ มีคนติดอยู่ในนี้
มีใครอยู่ไหมครับ
มีคนติดอยู่ในนี้3 คนแน่ นะ
รถกับพีพีวิ่งไปตรงมุมห้องแล้วก็ปิดหู
โอเค
ช่วยด้วย หนูเตะอยู่ในห้องน้ำ ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม ประตูมันล็อก ช่วยด้วยค่ะ ประตูมันล็อก ช่วยด้วยประตูห้องน้ำมันล็อกพวกหนูติดอยู่ในห้องน้ำ ช่วยด้วย
ฉันได้ skill หูทองคำ แล้วอ่ะ น้องรถไม่ต้องห่วงนะน้องรถเดี๋ยวพี่บีจะช่วยเอง
หนู
skill
สวัสดีท่านที่ผ่านไปผ่านมา มีน้องพีพีเจเจแล้วก็รถติดอยู่ในห้องน้ำ Help Help me
มนต์ภาวนาให้มีคนมาช่วย
ช่วยด้วยค่ะ
ไอ้ต้องสวดไอ้ต้องสวด
ช่วยด้วยฮะช่วยหนูช่วยหนูจิตหนูในห้องน้ำ
ห้องน้ำกินคน
ช่วยด้วยป๊าป๊าได้ยินหนูไหมหนูอยู่ในนี้
ไปด้วยจ้า
หนูติดในห้องน้ำ
ห้องน้ำกินคน ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปตรงฟิตเนี่ยฟิต
แล้วเราไปเหรอ
จะหลุดทั้งสองเลย
เป็นประสบการณ์ที่เท่ดีนะ
ติดในห้องน้ำอ่ะ
เราถ่ายรูปเร็วเหรอ
เจมารถมา เอามายังเข้ามาทางขวานิดนึง ทางขวานิดนึงไอ้หนูไอ้ซ้ายซ้ายสิซ้ายน่าจะซ้ายโอ้ตอนนั้นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยมาหน่อยอย่ามา
แป๊บนึงฉันทำท่าก่อนฉันทำท่า
ทำพี่อย่ามาทำพี่แจมแจมแจมทุกคนแจม
ฉันทำท่าฉันขอทำท่าก่อนได้ไหม
สวยสวยสวยมากสวย
ฉันขอทำท่าก่อนได้
เราทำนี่
ทำอะไรกันอะ
ช่วยหนูด้วย
อ้าหนูติดอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำมันล็อกอ่ะ
เอ้าป๋าก็รอตั้งนาน
โอ้ป๊าป๊าบรรพบุรุษมากเลย
อะไรอะ
ป้าบรรพบุรุษสุดๆเลยอะ
ทำไมป๊า หนูก็คงตายอยู่ในนั้นน่ะ
ป้าช่วยพวกหนูออกมาแต่ว่าโอ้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 สิ่งที่กีดขวางเหมือนจะเป็น แบบนี้อ่ะ เออเดี๋ยวโดนทิ้งแน่
ชี้คิดขวา
ไปด้วย
ไม่จะรั่ว
เยี่ยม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 